ทำไมเจ๊ปลาหมึกถึงโดนจับตัวไป โอ้โห มุมนี้นี่มันโลกความจริงหรือโลกความฝันเนี่ยนี่ใครเนี่ย
และ
เรื่องราวสุดลี้ลับที่คุณไม่อาจรู้เลย และทุกอย่างจะถูกเฉลยในความทรงจำของฝันวันเก่า สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการอัปเดตใน patch สองจุดสาม ว่าจะมีอะไรใหม่ๆให้พวกเราได้เสพกันบ้าง ก่อนอื่นเลยเอาโค้ดไปซะ ได้ สามร้อย Polychrome แบบเบิ่มๆโค้ดหมดวันนี้เวลา ห้าทุ่มนะครับ อย่าลืมไปกรอกกันล่ะสำหรับอัปเดตครั้งนี้จะมี map ใหม่ให้เราได้สำรวจกัน map เก่ายังทำ quest ไม่ครบเลย map ใหม่มาอีกแล้ว เงียบแล้วเล่นไปซะ ไม่รู้เลยว่าจะเจออะไรบ้างใน map ใหม่ เราก็ต้องไปรอชมกันในเนื้อเรื่องสำหรับเนื้อเรื่องหลักก็คงจะเป็นเจ๊ปลาหมึกอย่างฮินาริที่จะเป็นตัวละครเด่นในเนื้อเรื่อง ส่วนน้องลูเซียจะไปเด่นในเนื้อเรื่องประจำตัว ก็เนื้อเรื่องตัวเองอะเนาะจะเด่นก็ไม่แปลก เรามาเริ่มกันด้วยตู้ตัวละคร phase แรกก็จะเป็นน้องลูเซียที่ถูก remodel เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการ remodel ของน้อง ผมก็ได้ทำคลิปไปแล้ว สามารถไปดูในช่องกันได้นะครับและตัวละคร rerun ในตู้ phase แรกก็จะมาเป็นน้องวิเวียนที่คลั่งรักผมที่ไม่ใช่ไว้ และแถมยังมีเซอร์ไพรส์จาก HoYoverse ให้กับผู้เล่น นั่นก็คือการแจก costume ชุดว่ายน้ำของน้องวิเวียนฟรี ฟังกันมาถึงตอนนี้แล้วก็คงจะยิ้มแฉ่งกันเลยทีเดียว เพราะว่า skin น้องในอย่างสวย แต่ costume สวยขนาดนี้มันจะได้มาง่ายๆได้ยังไง ใช้เทปลุงสุ่มถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ roll รับไปเลย โอ้โห งานงอกกันทีนี้ เอ่อหัวหน้ามากัส rerun รอบหน้าแล้วกันเนาะ เรามาต่อกันด้วยตู้ตัวละคร phase ที่ สอง จะมาเป็นเจ๊ปลาหมึกอย่างคินาริที่ทุกคนเล็งกันเอาไว้ และตามมาด้วยตัวละคร rerun อย่างน้องจูฟูฟู น้องแมวที่อยากจะเป็นเสือ จริงๆน้องก็เป็นเสือแหละแค่น้องน่ารักเกิน และตัวละครสุดท้ายที่มาใน patch นี้ พี่ชายอกใหญ่มานาโตะ rank A เพียงแค่เราเล่นอีเวนต์ turn-based ก็รับไปเลยฟรีๆ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งพร้อมกับ costume ตกถังสี ที่จะแจกให้เราฟรีเพียงแค่เรานั้นเล่นเนื้อเรื่องจบแถมทางผู้พัฒนาจะแจกให้เราอีก หกร้อย Polychrome ในกล่องจดหมาย หลังจากที่อัปเดตใน patch สองจุดสาม แล้ว และยังมี login รับ roll ลุงกับ roll แบงบูอีก สิบ roll ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว และยังมีการ login รับ Polychrome อีก เรามาเริ่มกันด้วยอีเวนต์แรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คืออีเวนต์ turn-based ผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะมันง่ายดี นั่นก็คือการให้เรานั้นนำเหล่า monster ใน Hollow มาต่อสู้กันในรูปแบบ turn-based ส่วนของรางวัลก็คือพี่ชายอกใหญ่มานาโตะนั่นเอง อีเวนต์ที่ สอง ก็คืออีเวนต์การต่อสู้ไปถ่ายรูปไป ซึ่งคนส่วนมากก็จะมาโพสท่าสวยๆและถ่ายรูปกันในนี้ และกลับมารอบนี้มาพร้อมกับฟิลเตอร์และลูกเล่นอะไรใหม่ๆเพียบเลย และอีเวนต์ที่ สาม เหมือนจะเป็นอีเวนต์ทดลองตัวละครนะ เพราะว่าจะมีตัวละครเก่าให้เราได้เล่นกันเป็นด่านๆและของรางวัลก็จะเป็นภาพพื้นหลังแบงบูสุดน่ารัก และผมก็ขอแสดงความยินดีกับเหล่าสาวกซิลเวอร์แอนบี้ด้วย เพราะว่านางได้โดน buff มาแล้วนั่นเอง ดูสิรวบมอนได้ด้วยโคตรโหดโคตรอันตราย และนี่อีเวนต์ของ Reborn James ได้กลับมาแล้ว และร้านค้าของน้องผู้หญิงคนนี้ เออผมลืมชื่อขอโทษนะ แต่ก็กลับมาแล้วเหมือนกัน และทั้งหมดนี่ผมก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการอัปเดตใน patch สองจุดสาม นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วและยังไม่กดติดตาม ผมก็ขอให้หลุด rate แล้วกันนะครับหยอกๆช่วย support ช่องเล็กๆหน่อยนะครับ See you again ไว้เจอกันใหม่นะครับผม